ผมโค้ชใหม่ชัยพรสำราญดีนะครับวันนี้ เราจะมาคุยเรื่อง ของสุขภาพกันนะครับ สุขภาพเราเป็นสิ่งสำคัญเนาะก็ขาดเลยไม่ได้นะครับวันนี้ จะพามา ลองชิมนะครับ ผลิตภัณฑ์หนึ่งของ บริษัท Best Life Power Network จำกัดนะครับ ก็คือ กาแฟสลินทิพย์นะครับตัวนี้ดียังไง ตัวนี้นะครับช่วยในเรื่องของ บล็อกไขมันนะครับส่วนเกินนะครับ แล้วก็ช่วยในระบบไหลเวียนของเลือดนะครับซึ่งมี สารสกัด หลายอย่างนะครับตัวนี้น้ำตาลเราจะทำมาจาก กากถั่วขาวนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตาลบริสุทธิ์นะครับซึ่ง ทำให้ไม่มีไขมันนะครับ ของเรานะครับแล้วก็มีสารสกัดจาก กระบองเพชรนะครับแล้วก็ไตรเปปไทด์นะครับตัวนี้ดีมากเลยครับตัวนี้ มาจากสารสกัดจากส้มแขกนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของ ระบบไหลเวียนของเลือดนะ ก็แล้วก็บล็อกไขมันนะครับซึ่งมันจะขับไขมันมาในออกมาในรูปแบบของเหงื่อนะซึ่งตัวนี้ผมทานแล้วดีมากนะครับ ผมลองมาแล้วตอนนี้ก็คือเข้ากล่องที่2นะครับกำลังเริ่มกินกล่องที่2ก็จากที่ว่าคนอ้วนนะ ก็เรียกว่าทำงานอะไรนิดหนึ่งก็เหนื่อยหายใจลำบากนะครับ แต่พอได้มากินตัวนี้นะทำให้แบบมีแรงขึ้นเรียกว่าความรู้สึกว่า เลือดลมเดินดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำงานหนักได้มากกว่าแต่ก่อนนะครับไม่ค่อยเหนื่อยหอบง่ายนะครับ ตอนนี้ก็พุงนะครับก็ลดนะครับแต่ก่อนจากแต่ก่อนนะครับเคยชั่งน้ำหนักนะครับ86กิโลนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก82 83นะครับก็ ลงไปก็คือว่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเราทำงานตลอดเราไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ ซึ่งดีมากนะครับตัวนี้รสชาติก็กลมกล่อมนะครับกลิ่นหอมหวานนะครับตัวนี้ของเรา นะครับ ซึ่ง ผลิตภัณฑ์ของเราก็คือ ได้รับมาตรฐานนะครับ GMP นะครับข้างกล่องนะครับมีอย.มีอะไร นะครับ บอกนะครับมาตรฐานของเรานะครับ ได้รับมาตรฐาน สากลนะครับซึ่งรับรองได้ว่าของเรามีมาตรฐานทุกตัวนะครับ ตัวนี้นะครับราคาปลีกนะครับของเราอยู่ที่350 บาท ถึง400 บาทนะครับถ้าเราขายปลีกนะครับแต่ถ้าเรา เป็นสมาชิกนะครับเมื่อร่วมเป็นสมาชิกกับเรา ราคากล่องนี้ก็คือ250 บาทซึ่งคุ้มมากนะครับ ซึ่ง มัน ทำให้คนมีที่แบบเรียกว่าอ้วนนะครับ สามารถมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะครับ คือตัวนี้ไม่ใช่ยาถ่ายนะครับ ไม่มี ยาถ่าย แต่ว่า จะมีพวกส้มแขกนะครับ พวก <coughs> กระบองเพชรเนี่ยครับ ก็คือสารสกัดของเขาจะทำหน้าที่คือบล็อกไขมัน แล้วก็รีดไขมันส่วนเกินนะครับ ให้ออกมาในรูปแบบของเหงื่อนะครับ ซึ่งกินแล้วผมรู้สึกว่ามันเหงื่อมันจะเยอะขึ้นเหงื่อมันจะออกมากเลยครับ แล้วออกมามันจะเป็น มันๆนะ ซึ่งทำให้เราแบบ <coughs> ไขมันของเราออก จากร่างกายนะ จากความรู้สึกนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เลยทำให้ว่าเลือดของเราไหลเวียนดีนะครับ ไขมันในเลือดลดลงนะครับ หลายคนที่กินนะครับ ในเรื่องของพวกที่เป็น เบาหวานความดันนะครับ ก็คือน้ำตาลในเลือดลดลงนะครับ ความดันก็ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็คืออันนี้คือสอบถามนะครับจากเสียงผู้ใช้จริงนะครับ เราไม่ได้เมคขึ้นมานะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากท่านใดที่กำลังมองหา สมุนไพรชงดื่มนะครับ ผลิตภัณฑ์เป็นกาแฟนะครับ ท่านใดที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้วนะครับ ก็ลอง เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาใช้มาชิมนะครับ กาแฟสลินทิพย์ของเราได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีคุณประโยชน์มากมายนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามผม นายป๊อตส.สำราญดีนะครับ แล้วก็เพจส.สำราญดีนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ช่อง YouTube สำราญดี channel นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ก็ ทาง LINE ID นะครับ ก็ทัก LINE ID มาก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับไมมาร์ค9ครับ ก็ สนใจนะครับ ติดต่อทางช่องทางไหนก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือว่าติดต่อโดยตรง เลยนะครับ ทางเพจบริษัท ชื่อภาษาอังกฤษว่า Belight Power KU นะครับ ก็ เข้าไปดูไปชมสินค้าของเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คง ต้องลาไปก่อนนะครับ ผมโค้ชใหม่ชัยพร สวัสดีครับ